Shads Atlas Imports เป็น mod ที่นำสิ่งมีชีวิตและ monster มาจากเกม ATLAs ซึ่งเป็นผู้พัฒนาเดียวกันกับเกม ARK นั่นเองนะครับ ซึ่งภายใน mod นี้จะมีเหล่า monster ทั้งหมด 45 ตัวกันเลยทีเดียว ซึ่งบางตัวก็เป็นการย้อมแมวมาจากเกม ARK นั่นเองนะ ซึ่งบอกเลยว่าทางตัวเกม ATLAs เนี่ย บทวิจารณ์ค่อนข้างที่จะปานกลางนะ ไปถึงแย่กันเลยทีเดียว ซึ่งวันนี้ผมก็ยกมาทั้งหมด 10 ตัวเพียงเท่านั้นนะครับ จะมีตัวอะไรกันบ้าง ติดตามรับชมได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARK Survival Evolved ตัวที่ 10 Pelagic Crocodile สามารถพบได้ใน Desert Oasis Freshwater Sunken Forest Water Swamp Ocean และ Bog Biome วิธีการจับก็จับแบบทำให้สลบนะ โดยอาหารที่มันกินก็เป็นเนื้อทั่วไปเลยนะครับ ที่แนะนำก็เป็นเนื้อแกะนะ อาหารของมันก็สามารถ craft ไปที่เลเวล 45 Pelagic Crocodile เนี่ย เป็นชื่อที่ตั้งให้กับจระเข้ที่อยู่ในเกม ATLAs นี่เองนะครับผม เป็นจระเข้น้ำเค็มนะ ซึ่งมาพร้อมกับ passive มากมาย ไม่ว่าจะเป็น passive ที่มีเกราะเล็กน้อยในตัวมันเองนะครับ มีภูมิคุ้มกันต่อการเลือดไหลและติดพิษนะ สามารถลดน้ำหนักของทรัพยากรภายในช่องเก็บของได้ ต่อมาความสามารถ Active นะครับ คลิกซ้ายก็จะเป็นการกัดนะ เป็นการกัดที่ทะลุเกราะนะครับผม และยังสามารถใช้ในการฟาร์มแร่จากหินได้ด้วยนะ คลิกขวาเป็นท่าประจำตัวของเหล่าจระเข้นะครับ ก็คือท่า Death Roll นั่นเองนะ เป็น damage ที่เทียบเคียงได้กับเจ้ากีก้าที่ tame แล้วนะ ซึ่งสามารถสร้าง damage ต่อวินาทีได้ดีมากๆเลย แล้วก็เสีย stamina เยอะด้วย และสามารถสร้าง damage ให้กับสิ่งก่อสร้างระดับปูน หรือระดับหินได้ด้วยนะครับ กดตัว C ก็จะเป็นการงับสิ่งมีชีวิตไว้ในปากนั่นเองนะครับผม ระหว่างที่งับอยู่ก็สามารถสร้าง damage โดยการกดคลิกซ้ายหรือว่ากดคลิกขวาก็ได้ สามารถงับได้แค่สิ่งมีชีวิตระดับกลางเท่านั้นนะครับ กดตัว X ก็จะเป็นการคำรามนะไม่มีอะไรเพื่อความสวยงามเฉยๆ ถ้ากดคำรามระหว่างที่งับสิ่งมีชีวิตไว้อยู่เนี่ย สิ่งมีชีวิตตัวนั้นก็จะหลุดไปนั่นเองนะครับ ตัวที่ 9 Leatherwing สามารถพบได้ตามชายหาดป่าภูเขา Sunken Forest นะครับ ประมาณนี้นะสำหรับจุด spawn ของมัน วิธีการจับก็จับแบบทำให้สลบนะ โดยรูปร่างหน้าตาของมันเนี่ยก็คล้ายคลึงกับเทอราโนดอนนะครับ แต่ว่า aggressive กว่านั่นเองนะ ไม่สามารถใช้ bola ในการคล้องขาได้ ก็แนะนำให้หา trap นะครับผม ไม่งั้นมันอาจจะจิกคุณผู้ชม หรือไม่ก็กัดคุณผู้ชมจนตายเลยนะ สามารถใช้อานเดียวกันกับเจ้าเทอราโนดอนได้ มีความสามารถที่คล้ายกับกริฟฟินแล้วก็สโนว์อาวนะครับผมนั่นคือการดิ่งหรือว่าการพุ่งนะเรียกว่าอะไรวะ การ dive ต่อมาดูความสามารถ active ของมันกันนะครับ คลิกซ้ายก็เป็นการกัดนะ เป็นการสร้าง damage ที่ไม่เยอะมาก พอดีพอดี คลิกขวาก็จะเป็นการคีบสิ่งมีชีวิตนะครับผม ไม่ว่าเจ้าอาร์เจนทวิตจะคีบตัวไหนได้ ตัวนี้ก็สามารถคีบตามได้หมดเลยนะ กดตัว C ก็เป็นการใช้ความสามารถในการหมุนในการโจมตีนะครับ เหมือนกับเจ้าเทอราโนดอนเลย แต่ที่เหมือนกับเจ้าเทอราโนดอนเนี่ยก็คือมันจะไม่พุ่งไปข้างหน้านะครับผม มันจะเป็นการหมุนที่ไม่พุ่งนะ กด X ก็จะเป็นการยั่วยุนะครับผม ไม่มีอะไรนะ สามารถใช้ได้ทั้งบนพื้นและบนอากาศนะครับ ตัวที่ 8 Lion สามารถพบได้ตามพื้นที่อุดมสมบูรณ์ ทุ่งหญ้าทั่วไป Desert Biome ประมาณนี้นะครับ วิธีการจับก็จะแบบทำให้สลบนะ แต่ก็ต้องระวังด้วยนะครับผมเพราะว่ามันเป็น pack creature ที่อาศัยอยู่กันเป็นฝูงนั่นเอง โดยจะมีทั้งตัวเมียและตัวผู้นะครับผม ก็อย่างที่คุณผู้ชมทราบกันนะครับว่าตัวผู้ก็จะมีแผงคอตัวเมียก็จะไม่มีแผงคอนะครับ และเมื่อใส่อานที่สามารถ craft ไปที่เลเวล 42 เนี่ย เจ้าสิงโตพวกนี้เนี่ยก็จะกลายเป็นโต๊ะ smithy เคลื่อนที่ให้กับเราได้เลยนะครับ และมีความต้านทานแก่พวกรังสีแล้วก็ sandstorm ด้วยนะ ต่อมาก็มาดูความสามารถ active กันนะครับ คลิกซ้ายก็เป็นการกัดนะสลับกันกับใช้กรงเล็บในการโจมตี หรือว่าการ slash นั่นเอง การสร้าง damage ที่ดีนะครับ กดคลิกขวาจะเป็นการคำรามนะครับผม เมื่อจ่าฝูงคำราม พวกกิกกี้ในฝูงก็จะคำรามตามนะครับ แต่ไม่ได้มีการเปิด buff อะไรทั้งสิ้นนะ แค่คำรามไม่เฉยเพื่อความสวยงามนะจ๊บ spacebar ก็เป็นการกระโดดนะ ไม่มีอะไรมากนะครับตัวนี้คล้ายๆกับเจ้า Sabertooth เหมือนกันนะ ตัวที่ 7 Aegis สามารถพบได้ในท้องทะเลทุกแผนที่นะครับ วิธีการจับจะจับแบบทำให้สลบหรือว่า passive ก็ได้นะ โดยอาหารที่มันกินเนี่ยก็ใช้เป็น raw palm fish meat หรือว่าจะใช้เป็น Regular Kibble ก็ได้นะอานเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะครับ สามารถขี่ได้เลย แต่ว่าถ้าจะเพิ่มเกราะให้กับมันเนี่ยก็ใช้เป็น Aegis Implant นะ เป็นการเพิ่มเกราะให้กับมัน 25 นะครับ เท่ากับเกราะพื้นฐานทั่วไปนะ ซึ่งมีความสามารถ passive มากมายเลยนะครับ มากกว่าความสามารถ Active ซะอีก มันเป็นวาฬที่ไม่สู้คนนะครับผม เมื่อถูกโจมตีเนี่ยมันจะทำการว่ายหนีนะ แล้วก็มีความสามารถคล้ายๆกับเจ้าอีกัวโนดอนนะ นั่นก็คือ Stamina Infinity นะครับผม เมื่อกด shift นะ สามารถว่ายน้ำได้เรื่อยๆนะครับ ไม่มีเหนื่อย มีภูมิต้านทานต่อไฟฟ้าจากพวกแมงกะพรุนหรือว่าปลาไหลไฟฟ้านะครับ กินเพียงแค่พวกเนื้อปลานะ และให้ความอบอุ่นและให้ความอบอุ่นกับผู้ขี่อย่างเราๆนะ และ regen เลือดเร็ว 2 เท่า เมื่อขึ้นไปอยู่บนผิวน้ำนะครับ เมื่อเราใส่อานหรือว่า Implant เนี่ย ก็จะมีความสามารถคล้ายๆกับอาเจนทวิตนะ ก็คือสามารถเป็นโต๊ะ smithy เคลื่อนที่ได้ และความสามารถ Active ก็มีเพียงแค่ปุ่มเดียวนะครับ นั่นก็คือการกดคลิกซ้ายนะ แต่ว่าถ้าเป็นการกัดพวกแมงกะพรุนเนี่ยก็เป็นการกัดเพียงครั้งเดียว ก็สามารถฆ่าพวกแมงกะพรุนได้เลยนะครับ และสามารถใช้ในการฟาร์ม organic polymer ก็ได้นะครับ ตัวที่ 6 Atlas Drake แม่พอเจอคำว่า Drake ทีไรเนี่ยก็อดเล่นมุกนี้ไม่ได้จริงๆนะครับ จุดเกิดก็แตกต่างกันไปนะครับ เพราะว่ามันมีทั้งหมด 2 รูปแบบนะก็คือแบบธาตุไฟแล้วก็ธาตุลมนะครับธาตุไฟก็เจอได้ตามบริเวณภูเขาไฟนะหรือว่าบนภูเขาตามทะเลทรายนะครับถ้าเป็น variant พายุเนี่ยก็เจอได้ใน tundra แล้วก็ tundra biome นะหรือคือบริเวณเขตหนาวนั่นเองนะครับซึ่งวิธีการจับก็จะแบบทำให้สลบนะครับ แต่อาหารที่มันกินเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องหาหลากหลายส่วนผสมมารวมกันนะ เพราะว่าอาหารที่มันกินมีเพียงอย่างเดียวเท่านั้น นั่นก็คือ Mythos Kibble นี่เองนะครับ ซึ่งส่วนผสมก็จะมี Extraordinary Kibble 3 ไข่ที่สามารถฟักได้ของ Razortooth ไข่ที่สามารถฟักได้ของ Shieldhorn 5 และสุดท้ายก็จะเป็น Mythos ทั้งหมด 25 ชิ้นนะครับ ซึ่ง Mythos นี่แหละนะที่หายากว่าเราจำเป็นต้องไปฆ่า Drake Cyclops Hydra และ Gorgon ถ้าฆ่า monster เหล่านี้เนี่ยเราก็จะได้ Mythos มานั่นเองนะครับ ซึ่งอานของเจ้า Atlas Drake เนี่ยก็สามารถ craft ได้ที่เลเวล 94 นะครับ ซึ่งมันก็มีความสามารถ passive มากมายนะครับ มีเกราะตามธรรมชาตินะ สามารถไรได้เหมือนกับ Griffin แล้วก็ Snow Owl นะ สามารถลดน้ำหนักได้ สามารถรี stamina ได้โดยการไม่กด shift นะครับ ในขณะที่บินอยู่นะ คลิกซ้ายก็เป็นการกัดนะ สร้าง damage ได้ดี คลิกขวาเป็นการพ่นไฟนะครับ สร้าง damage ต่อวินาทีได้ดีสุดๆ กดตัว C เป็นการใช้กรงเล็บในการโจมตีนะ สามารถใช้ได้ทั้งบนพื้นและในอากาศนะครับ และใช้ในการฟาร์มเหล็กได้ด้วย กด Control เนี่ยมีชื่อท่าว่า Alternate Breath นะครับ ซึ่งจะเป็นการคำรามแล้วก็สร้างความเสียหายนะ ตัวที่ 5 Harbinger เป็นวาฬสุดโหดภายใน mod นี้นะครับ ก็สามารถพบเจอได้ตามท้องทะเลทั่วไปนะ วิธีการจับก็จับแบบทำให้สลบนะครับ แต่ขอแนะนำให้ทำ trap คล้ายๆกับเจ้าโมซาซอรัสนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ aggressive นะ แล้วก็ค่อนข้างเร็วเลย I am the Flash ซึ่งก็ไม่ได้โหดอย่างเดียวนะครับ มาพร้อมกับความสามารถ passive มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการต้านทาน ถูกไฟฟ้าช็อตจากแมงกะพรุนแล้วก็ปลาไหลไฟฟ้านะครับ แล้วก็หมึกของทูโซทูติสอีกด้วย และไม่เลือดไหลด้วยนะครับ แล้วก็ถึกและบึกบึนอีกด้วยสำหรับตัวนี้ โดยเฉพาะส่วนหัวของมันนะครับ ไม่ว่า damage อะไรก็ตามที่โดนหัวของมันเนี่ยจะสามารถลด damage ได้ถึง 25% เลยนะ และให้ความอบอุ่นกับผู้ขี่อย่างเราๆอีกด้วยนะครับ และมีความสามารถคล้ายๆกับ Lead อีกทีนะคือมันเห็นเรือเป็นไม่ได้เลยนะครับ มันจะพุ่งใส่อย่างเดียวเลย ก็เหมือนเรานี่แหละ ก็จะพุ่งใส่อย่างเดียวเลยสิ่งนั้นน่ะใช่ไหมแต่ก็มันมีเลือดที่น้อยกว่าโมซาซอรัสแล้วก็ทูโซทูตินนะครับ แต่ว่ามี damage ที่มากกว่านะ และสร้าง damage ให้อย่างมากให้กับทูโซทูตินนะ คลิกซ้ายก็เป็นการกัดนะครับผม เป็นการกัดที่ค่อนข้างรุนแรงเลยนะ กดคลิกขวาจะเป็นการงับแล้วก็สะบัดสะบัดนะครับผม แล้วก็ทำให้สิ่งมีชีวิตที่โดนความสามารถคลิกขวาเนี่ยติดสถานะเลือดไหลด้วยนะ ซึ่งสถานะเลือดไหลของเจ้าตัวนี้เนี่ยเลือดไหลเป็นน้ำจริงๆเลยนะครับผม ซึ่งปกติมันก็เป็นน้ำอยู่แล้วนะ พูดทำไมเนี่ย กดตัว C ก็เป็นการคำรามนะครับ ไม่มีอะไร และความสามารถสุดท้ายก็คือกด Control นะครับเป็นการใช้ความสามารถ Echo Location นะ ซึ่งระหว่างที่ใช้ความสามารถนี้อยู่ก็สามารถลดค่าสลบของสัตว์เทมของเราได้นะครับ แต่ต้องอยู่ข้างๆเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวที่ 4 Grand Tortugar สามารถพบได้ตามชายหาด บริเวณที่มีแอ่งน้ำท้องทะเลทั่วไปนะครับ และระวังด้วยนะครับ เพราะว่ามัน aggressive นะ โดยวิธีการจับก็จับแบบทำให้สลบนะครับ โดยอาหารที่มันกินก็แนะนำให้เป็นน้ำผึ้งนะครับผม ไม่ก็ใช้เป็นเนื้อแกะก็ได้ ซึ่งตัวมันเนี่ยก็มีภูมิต้านทานเช่นกันนะครับ เป็นภูมิต้านทานสำหรับรังสีแล้วก็ sandstorm นะ แล้วก็ไฟฟ้าช็อตอีกด้วย และไม่กระเด็นกลับหลังนะครับ แต่มันจะโดน damage 2เท่าแก่พวกระเบิดนะครับ และสามารถบรรทุกผู้โดยสารได้ทั้งหมด 6 คนเลยนะครับ และลดน้ำหนักของทรัพยากรได้ด้วย คลิกซ้ายก็เป็นการกัดนะ และสร้างความเสียหาย 2 เท่าแก่พวกปลานะ คลิกขวามีชื่อท่าว่า Headbutt นะครับ ก็แน่นอนนะครับ ใช้หัวในการโขกนะ สามารถใช้ในการฟาร์มเบอร์รี่แล้วก็พวกหินได้ด้วยนะครับ และทำให้กระเด็นเล็กน้อยนะ กดตัว C เป็นการใช้หางฟาดนะครับ แล้วก็มีเสียงเอฟเฟกต์เหมือนใช้ เขาเรียกว่าอะไรวะใช้แส้ในการฟาดอ่ะเพรี้ยเลยกด X จะเป็นการเปิดประตูเพื่อให้ผู้โดยสารทั้ง6เนี่ยลงจากตัวเราได้นั่นเองนะครับลงจากตัวมันสีตัวเราอะไรและสุดท้ายเป็นการกด Ctrl นะครับเป็นการคำรามนะไม่มีอะไรเพื่อความสวยงามและสามารถคำรามได้แค่ตอนอยู่บนบกเท่านั้นและมันเป็นตัวที่ใช้ในการเดินทางในน้ำดีกว่าบนบกนะเพราะว่ามันว่ายน้ำเร็วนะครับ ตัวที่ 3 Atlas Hydra สามารถพบได้ตามบึงท้องทะเลและ Sunken Forest นะครับวิธีการจับก็จับแบบทำให้สลบนะโดยอาหารที่มันกินก็คล้ายๆกับเจ้าเดรกเลยนะครับนั่นก็คือ Mythos Kibble นะสำหรับอันจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับเพราะว่ามันมีเกราะทางธรรมชาตินะแต่ถ้าใส่ก็สามารถ craft ไปที่เลเวล80นะครับก็จะเพิ่มเกราะมาอีก25นะมีความสามารถในการต้านทานพิษไฟรังสีลดน้ำหนักของภายในช่องเก็บของได้ 40% สำหรับรูปร่างหน้าต่างมันก็ตามชื่อเลยนะครับผมเป็น Hydra นะแต่ไม่รู้ว่าถ้าโดนตัดหัวเนี่ยจะงอกมาหรือเปล่านะแต่ในเกม ARK ไม่น่าจะตัดหัวได้มั้งคลิกซ้ายก็เป็นการใช้กรงเล็บในการโจมตีนะส่วนคลิกขวาจะเป็นการกัดนะครับโดยเป็นการกัดพร้อมกันทั้ง5หัวเลยนะในทีเดียวกดตัว C เป็นการพ่นไฟนะครับแต่พ่นแค่หัวเดียวนะส่วนตัว X จะเป็นการพ่นพิษนะครับพ่นหัวเดียวเช่นกันและปุ่มสุดท้ายเป็นการกด Ctrl นะครับที่ใช้ความสามารถในการคำรามเพื่อ stun คู่ต่อสู้ของเรานะครับและสร้าง damage ได้ดีสุดๆไปเลยไม่ใช่คำรามแค่หัวเดียวด้วยคำรามทั้ง5หัวเลย ตัวที่2 Shieldhorn สามารถพบได้ตามป่า Sunken Forest ทั่วไปเลยนะครับวิธีการจับก็จับแบบทำให้สลบนะโดยรูปร่างหน้าตาของมันเนี่ยก็คล้ายคลึงกับเจ้าสามเขาหรือว่า Pachyrhino แต่ว่ามันมีความ aggressive กว่านะในการโจมตีของมันค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยโดยอาหารที่มันกินเนี่ยก็จะเป็นเบอร์รี่ทั่วไปหรือว่าใช้เป็น Exceptional Kibble ก็ได้นะครับอานก็สามารถใช้อานของเจ้าสามเขาได้เลยนะเพราะว่าอานของมันเนี่ยผมหาไม่เจอนะครับและก็มี buff Rivalry ของเจ้าสามเขาเลยนะแต่ว่าเหมือนของมันเนี่ยจะ bug นะครับเพราะว่ามันไม่มีออร่าอะไรโผล่ขึ้นมาเลยนะและสามารถลด damage ทุกอย่างเมื่อถูกโจมตีจากด้านหน้านะครับมีความต้านทานรังสีและความสามารถ active ของมันคลิกซ้ายก็จะเป็นการใช้งานหรือว่าเขาในการโจมตีนะครับผมเป็นการโจมตีที่ทะลุเกราะนะสามารถใช้การฟาร์มศพและเบอร์รี่ได้นะครับคลิกขวาเป็นการกระทืบนะซึ่งผมชอบความสามารถนี้มากๆเลยนะครับกระทืบทีเนี่ยกระเด็นไปโคตรไกลเลยนะมันจะแรงเยอะอะไรขนาดนั้นถ้าผมเป็นคู่ต่อสู้เนี่ยบอกเลยว่าผมท้อนะกว่าจะวิ่งกลับมาแต่ละทีเนี่ยไกลเกินกดตัว C ก็เป็นการยั่วยุนะครับไม่มีอะไรเพื่อความสวยงามนะและเป็นการเปิดปิด buff Rivalry นั่นเองซึ่งมัน bug อยู่นะ ตัวสุดท้าย Razortooth สามารถพบได้ตาม Green Desert Jungle Sunken Forest ประมาณนี้นะครับวิธีการจับก็จับแบบให้สลบนะซึ่งรูปร่างหน้าตาของมันเนี่ยก็ไซส์ประมาณยูไทแลนัสเลยนะแต่จริงๆก็คือยูไทแลนัสของ Atlas นั่นแหละนะซึ่งอาหารที่มันกินก็ใช้เป็นเนื้อแกะหรือว่า Extraordinary Kibble ก็ได้นะครับและมันก็มีเลือดที่น้อยกว่ายูไทแลนัสแล้วก็ Rex นะแต่ว่าการโจมตีที่เร็วกว่านะครับมีความต้านทานรังสีและวิ่งไวกว่า Rex แล้วก็ Yutyrannus นะครับและความสามารถ Active ของมันคลิกซ้ายก็เป็นการกัดนะเป็นการกัดที่ค่อนข้างรุนแรงเลยและสามารถทะลุเกราะได้คลิกขวาเป็นการใช้ความสามารถ Fear Roll นั่นเองนะครับผมก็เหมือนกับ Yutyrannus แหละนะคำรามก็จะทำให้ศัตรูติดสถานะ Fear นะครับแต่มี cooldown ที่นานกว่าแล้วก็เสีย stamina เยอะกว่านะกดตัว C ก็เป็นการใช้การคำราม buff นั่นเองนะครับผมเหมือนกับ Yutyrannus เลยแล้วก็มี cooldown ที่นานกว่าแล้วก็ใช้ stamina เยอะกว่ากดตัว X มีชื่อท่าว่า Savage Bite นะซึ่งกัดที่เนี่ยก็ทำให้ศัตรูติดสถานะเลือดไหลนะครับค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยนะเลือดไหลแบบแรงจริงอ่ะตัวเนี้ยยอมเลย สำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นเนี่ยก็ต้องไปลองเล่นดูนะครับ mod นี้นะเราสิ่งมีชีวิตย้อมแมวนั่นเองนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยสำหรับใครที่กดแล้วก็ฝากแชร์ไปให้เพื่อนด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปแล้วและสุดท้ายนี้ก็ขอสวัสดีปีใหม่กับคุณผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับคิดอะไรก็ขอให้สมหวังภายในปีนี้นะขอขอบคุณและกราบสวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า
に恋してにんちりばんばな高にんちりばんばんブルンブルンブルン花びらも舞う。